RACER เปิดเกมรุกตลาด lighting ดึงเก๋ไก๋สไลเดอร์นั่งแท่นพรีเซนเตอร์ เปิดตัวโคมไฟ Racer เอ ไอ และรางปลั๊กไฟ Racer ในงาน ไทยวัสดุ x บี เอ็น บี Home Expo สองพันยี่สิบห้า บริษัทเรเซอร์การไฟฟ้าประเทศไทยจำกัด ผู้นำตลาดผลิตภัณฑ์ส่องสว่างและความปลอดภัย เดินหน้าปฏิวัติวงการอีกครั้ง ด้วยการเปิดตัว RACER เอ ไอ LAMP VOICE CONTROL รุ่นใหม่ล่าสุด Jisoo สี่สิบ วัตต์ และ ไอ ยู หกสิบ วัตต์ พร้อมเปิดตัวเก๋ไก๋สไลเดอร์ อินฟลูเอนเซอร์เบอร์ต้นของไทย เป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ที่จะมาสร้างความสนุกสนานให้กับแบรนด์ ตอกย้ำจุดยืนของ Racer ในฐานะผู้พัฒนา นวัตกรรมส่องสว่างที่ผสานเทคโนโลยีอัจฉริยะ และผลิตภัณฑ์ความปลอดภัยภายในบ้าน ในงานไทยวัสดุ x บี เอ็น บี Home Expo สองพันยี่สิบห้า
ตอนนี้เราก็มากับงานเปิดตัวนะคะ
อืม
Racer เอ ไอ นะคะ เก๋ก็เป็นพรีเซนเตอร์
อา
รู้สึกดีใจมากๆค่ะก็คือบอกเลยว่า
เป็นไงบ้างความพิเศษ
พี่ๆที่พี่ๆที่เขาเป็นไอดอลเขาเป็นพรีเซนเตอร์
เออ
พี่ชมพู่ พี่ใบใบเฟิร์น แล้วแบบว่าอยู่ดีๆ เราก็ได้กลายมาสั่งเสียง เอ ไอ
เออ
กับเอ่อโคมไฟเลเซอร์ เราก็รู้สึกว่า
เออ
เฮ้ย เราไม่ต้องเดินไปเปิดปิดไฟแล้วเหรอเนี่ย เราก็รู้สึกดี
อืม
เราก็รู้สึกสบายมากค่ะ
เออ เห็นว่า ส หลายเสียงเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อา ลองยกตัวอย่างได้ไหมพี่เก๋ไก๋
เปิด อันยองเลเซอร์ เปิดไฟ อ่า แล้วไฟก็จะเปิดปึ้ง
เออ
แล้วจะบอกเปลี่ยนเป็นแสงเหลือง
อืม
มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้มๆเหลืองๆค่ะ
อืม
หรือจะเป็นแบบปาร์ตี้ อ่า มันก็จะเป็นไฟที่ให้เราปาร์ตี้ได้ในบ้าน
อา
แล้วก็มีลำโพงด้วย
เออ
คือเราคุยกับโคมไฟอะค่ะ คือใครเหงาๆนะคะ ก็ซื้อโคมไฟไปนั่งคุยด้วยได้นะคะ
อื
<laughs> ก็จะมีเสียงเป็นเสียงเก๋ที่เป็นแบบว่า
ม
เออเกาหลีเกาหลีหน่อยเออสวัสดีค่ะ
อา
เออไปนอนแล้วนะ เออง่วงจังเลย
แสดงว่าใครที่ <chuckles>
เป็นเสียงเราที่คุยกับคุณเลย เสียงเก๋ไก๋เอง
เออ อืม
เสียงเก๋เสียง เป็นสไตล์เก๋ๆก็มี
อืม
ใช่ค่ะ สามารถสั่งเสียงได้
อืม
ก็สั่งผ่านเสียงได้หรือสั่งผ่านแอปก็ได้ หรือจะเป็นรีโมทก็ได้ค่ะ ก็ทำให้เรารู้สึกไม่เบื่อไม่เหงา เอางี้ดีกว่า เหมือนเวลา
อืม
บางทีเราจินตนาการว่าเราแบบเอ้ยเราเดินลุกไปปิดไฟแล้วอะแต่บางทีเราลืมตาขึ้นมาเอ้ายังไม่ได้ปิดไฟนี่นะแล้วจะนอนได้ยังไง เราก็คุยกับโคมไฟได้บอกว่าให้ปิดไฟให้หน่อย
อา เออ
ปิดไฟ ตึมก็ดับเลย
เออ
ค่ะก็หลังจากที่ได้ลองใช้นะคะ สะดวกสบายมากค่ะ เพราะว่าเกิดมาตามหาไฟที่สามารถเปิดปิดเองด้วยเสียงได้ค่ะคือตอนเด็กๆไม่เคยมี
อืม
ไม่เคยใช้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราก็มีเป็น Razer โคมไฟ Razer เอ ไอ สั่งผ่านได้ด้วยเสียงแล้วนะคะ สบายมาก ปิดไฟปิดเลย เปิดไฟก็เปิดเลย
เออ
ค่ะ ฝากฝากด้วยนะคะ
เรียกว่า อา ฝาก
Razer ค่ะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของ Razer ไม่ว่าจะเป็นโคมไฟ Razer หรือว่าจะเป็น Razer เอ่อ Razer ตัวที่เป็นคัต Consumer
อืม
Service นะคะ ก็เป็นตัวที่ตัดไฟภายใน ศูนย์จุดศูนย์สี่ วิก็คือ
อืม
ปลอดภัยมาก ๆ ตัวนี้ค่ะ
อ๋อเวลาไฟฟ้าลัดวงจร อย่างงี้ใช่ไหม?
ใช่ไฟฟ้าลัดวงจรก็สามารถตัดไฟได้เลยค่ะ
อืม
โดยที่เราไม่ต้องแบบเฮ้ยไปกังวลเลยว่าไฟจะช็อตไฟจะดูดรั่วในบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ถ้าอยากสั่งซื้อสั่ง
เออสามารถสั่งได้ช่องทางที่เอ่อไปเดินโฮมโปรก็ได้ หรือว่าสั่งทางออนไลน์ก็ได้
อา
ใน TikTok ก็มีค่ะ นี่ไทยวัสดุก็มีเช่นกัน
เมตานิวส์ ครบสดทุกข่าว